ปั๊บเรียบร้อย รูมนี่สีง่ายครับเรียบร้อย เห็นปะ ไอ้ท่านสุดอะไรยังก็ย้อนเสียง สิวครับสิวทำงานครับ ไปแล้วครับไปแล้ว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 ซุบสายซุบสายไปแล้วไปแล้วไปแล้วปากกาพี่น้อง ปากกาครับปากกานี่แหละครับปลาว่างเบ็ดไปอยู่นี่เมียว่างแล้วก็ มาสวัสดีกล่องซื่อๆ สวัสดีครับสวัสดี FC ส่งตกปลาลาตอยคือเก่านะครับ ครับมื้อนี้ เปลี่ยนแผนครับจากไปเล่นปลาพันศาสตร์ไปลงนาดินนะครับ พามาเล่นปลานิ่นครับบาทนี้มาตกสปิว ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ทั้งเรื่อยนะครับ ไอ มาจอดจุดนี้เป็นจุดแรกเลยนะครับ จอดปุ๊บก็ได้ปลานิ่น2ตัวแล้วครับปลากาตัวหนึ่งแล้วปลา นี่ครับปลาใส่ถุงเขียว นิ่นหน่อย2ตัวแล้ว เห็นบ่ ได้แล้วปลานิ่น2ตัว ปลาตัวใหญ่นะครับปลาใหญ่ยังบ่ครับ กลับมาเบิ่งเหยื่อที่ใส่กันเลยนะครับ อ๋อโอ้ตอดอ๋อว่างเบ็ดไป ยิบเฉย ว่าง <laughs> เบ็ดไปเบาน้ำมัน เอาถือปากกาเฉย คือหมานแต่ ว่างในทีมอยู่ว่างเบ็ดแล้วก็เบาเอาติดปากกาพี่น้อง ปากกาครับปากกานี่แหละครับปลาว่างเบ็ดไปอยู่นี่เมียว่างแล้วก็ มาสวัสดีกล่องซื่อๆว่าสิโยกขึ้นยามมันของถือซ้ำ ครับกับเบ็ดที่ใส่นะครับเป็น นี่นะครับ เป็นชุดสปิวนะครับสปิวเป็นทุ่นแบบนี้นะครับเป็นทุ่นลอย ตกแบบเบาๆนะครับ เบ็ดที่ใส่ก็เป็นเบ็ดกล้องนะครับเบ็ดกล้องเบอร์13ฮะ13นะครับ กะเป็นเหยื่อใส่เดือนนะครับ ได้ละ4แต้มครับมือมานั่งข้าวเดียว ครับมาครับแม่บานพูดแม่บานอยู่ ครับมาเบิ่งเหยื่อ อยู่นี่บ้านท่านาจารนะครับ ไม่รู้ว่าหม่องไหนผมก็บ่เคยมานะครับ เป็นลำปาวนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็สิเป็น ใกล้ๆสะพานเทพแล้ว นี่นะครับ ทุ่นผมจะตั้งแขนหนึ่งนะครับ ตอนนี้เหรียญอยู่แขนหนึ่ง นี่นะครับไส้เดือน เกี่ยวไส้เดือนแบบนี้นะครับ ตกปลานิลนะครับ กินดีที่สุดนะครับ ครับไปลงเหยื่อกัน นั่นนะครับแม่บ้าน นี่เขาก็สิวางเหยื่อจุดนี้กันนะครับนี่ ไปลงเหยื่อกันนะครับ เราลงเหยื่อแล้วนะครับ อันเด่นบ่อนอยู่นี่ปลา แม่บ้าน บ้านใดยักตัวนะครับแม่บ้าน เบิดก็แสดงว่าปลากินตัวนั้นนะ ไปแล้วครับไปแล้วทุ่นไปแล้ว สังเกตทุ่นครับสังเกตทุ่น ไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้ว ฮะรอลุ้นเบิ้งไปแล้วอ๋อ ฮึบฮึบไปแล้วไปแล้วซับอุ้ยบ่ติดกับพี่น้อง บ่ติดบ่ติดเอาไหมเอาไหม ครับลงทุนครับ จุดเก่านะครับ พยายามวางเหยื่อไว้จุดเก่าโอ้ยนี่ ใกล้ๆนี่ปะนี่ มันก็ทิ่มไปไกลแท้ เห็นว่าโต พี่น้องพี่น้องเบิ้งเบิ้ง ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้ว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 อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ไปแล้วครับไปแล้ว ซับโอ้ย <laughs> โอ้ติด ล้มอยู่ตัวใหญ่ครับในซอง เห็นปะ ไปทางนี้ก็ได้ยังว่าย้อนแสง ปิวครับสปิวทำงานครับ ตึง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  เรียบร้อยครับพี่น้อง ใส่สวยๆครับใส่สวยๆ ครับใส่ใส่ครับ ปิวครับสปิว ว้าวไว้นี่ ซูมใส่ นี่ ใส่ครับใส่ สวยๆ ครับ มา หลุดพอดี สายไหลแล้วครับ สายไหลแล้ว ไหลแล้ว พุ้นไปแล้วครับ โอ้โห เห็นบ่ครับ สังเกตนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว มีไส้ มีไส้ สับเลย สับ โอ้ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วครับ เห็นบ่ เห็นบ่ ไปแล้วครับ เบิ่งทุ่น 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 ไปแล้ว ไปแล้ว พุ้น พุ้น ตามบ่ ตามอยู่ จมแล้ว ไปแล้ว ยังบ่ ไปแล้วครับ พุ้น พุ้น เห็นบ่ เห็นบ่ ถ้าสังเกตเบิ่งเด้อ ไปแล้วครับ ไปแล้ว สับ ติดครับ ติด ติด นี่ ปลานิลครับ ปลานิล ไซส์งามๆ ครับ พอดีทอด สังเกตทุ่นครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วนะครับ ถูกติดครับ นี่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย นี่ ไซส์งามๆ ครับพี่น้อง พอดีงามๆ บ่ใหญ่ปานใด แต่ก็ได้หลายแต้มแล้วนะครับ มันคาอีหยัง พวงงามเลยงาม ปลา ไปแล้ว ไปแล้ว เนี่ยตกไปสูงหมด โอ้ย นี่ติด ปลานิลครับ ใส่สวยๆครับผม ครับ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง ได้เจดีย์วัดภูค่าวครับ เจดีย์วัดภูค่าว บรรยากาศดีขนาด เบิ่งปลาครับ เบิ่งปลา ได้ปลาหลายตัวอยู่ปลานิล อยู่ในรถก็มี ปลานิลครับ นี่กะตัวส่ำฝ่ามือ
เล็กน้อยสักนานมาก
อันนี้ต้มส้มแซ่บๆ เดี๋ยวก็สิเก็บเบ็ดแล้วนะครับ ค่ำแล้ว
ตัวน่ะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งปลา พู้นน่ะ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 4-5 โมงแล้วนะครับเก็บเบ็ดกลับบ้าน สรุปผลงานก็ได้หลายตัวอยู่เด้19ได้ปลานิล19ตัว ครับปลานิล19ตัว มา เดี๋ยวโอ้ผู้ใดเด็กน้อยเล่นน้ำ <laughs> บรรยากาศดีขนาดเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเล่นใหม่ พูดอะ <laughs> ครับกะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย ปลาอยู่นี่มันลึงเล็กน้อยแล้ว <laughs> โอ้เป็นตะมวนเนาะ โอ้ มันว่ากินขี้ไข่เล็กน้อยว่าปลานี่ บรรยากาศยามมื้อแลงโอ้บรรยากาศดีครับกลับบ้านกันพี่น้อง โอเคนะครับ